สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นแนะนำตัวเลยค่ะเพราะหลายคนก็นักแสดงหน้าใหม่เนาะคุณเนาะ
หน้าใหม่จริงโอเค
เริ่มจากแม่ก่อนนะเพราะว่าแม่หน้าใหม่สุด
พี่ดี้ปัทมาปานทองนะคะ รับบทในเรื่องปานดวงใจ Signature เป็นแม่รินค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเกลินธัลดีนะคะรับบทเป็นดารินค่ะ
ครับชื่อเลงณัฐพลนะครับรับบทเป็นกวินครับ
ค่ะปิงปิงรพัฒน์นะคะรับบทเป็นอาจารย์อนิชาค่ะ
ครับสแตมภาวะเสนะครับรับบทเป็นภูรินัทครับ
ครับลาเต้กฤษดานะผมรับบทนรพัฒน์ครับ
ปานดวงใจเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
มันเริ่มต้นมาจากความรักของแม่กับลูกที่มันมีปมอยู่หนึ่งเรื่อง มันถึงได้เกิดเหตุและก็ลุกลามไปจนจบเรื่อง คือเรื่องมันเกิดจากแม่ลูกคู่นี้เองค่ะแต่ถ้าพี่เล่าไปเนี่ยมันจะเฉลยไง
พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องดูพอดี
ใช่ต้องไปดูพรุ่งนี้เลยค่ะ
นิดนึงได้หรอแม่
spoil ก็คือ
พักพลากกัน
ตัวเล่าตัวเล่า
คือแม่ที่ต้องสูญเสียลูกไป แล้วจะได้ลูกกลับมายังไงแบบนี้
ก็คือเป็นเหมือนการผจญภัยของแม่ท่านหนึ่งที่ ทวงลูกกลับมาประมาณนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บทบาทแต่ละท่านเป็นไงดีกว่าค่ะพี่ดี้
ก็จะเศร้าๆคือเป็นผู้หญิงสู้ชีวิตแล้วก็เหมือนมีเหตุที่ต้องทำให้พลัดพรากจากลูกแล้วก็เข้าใจว่าลูกเราอะตายไปแล้วเพราะหาทั่วแล้วก็หาไม่เจอแล้ววันหนึ่งอะค่ะเราก็ได้กลับมาเจอแล้วสิ่งที่เราไม่คิดก็เกิดขึ้นแบบนี้
แปลว่าไม่ได้คือดราม่าเลย
ดราม่ามากน้ำเน่าเอ้ย
ไม่แต่ว่า เจอลูกได้เพราะว่าลูกมีอะไรยังไง
จบแล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะก็
น้องเกลหมายถึงว่าบทบาท
อ๋อของหนูเหรอคะก็ร้องไห้ทั้งเรื่องเศร้าทั้งเรื่องโดนตบตีทั้งเรื่องโดนสั่น นานบา
ผู้ถูกกระทำ
ใช่
ครับของผมก็รับบทเป็นกวินนะครับก็จะเป็นหนุ่มนิ่งสุขุมคอยเป็นเกราะกำบังให้เขาครับเพราะว่าเขาจะโดนเพื่อนๆกลั่นแกล้งชีวิตเขาน่าสงสารมาก
สายซับสายซับ
ครับ
คุณครูคะ
พี่ปิงรพัฒน์ค่ะเล่นเป็นอาจารย์อนิชานะคะเป็นอาจารย์สาวใจดีเป็นอาจารย์ของนางเอกซึ่งนางเอกอย่างที่บอกค่ะเขาน่าสงสารมากเขาก็โดนรังแกอะไรเงี้ยอาจารย์ก็คอยช่วยเหลือนางเอกค่ะแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของทุกคนในมหาลัย
ผมก็เล่นเป็นภูรินัทครับเป็นนักศึกษาปีหนึ่งอันนี้ก็จะมีคู่ชื่อสรินอีกคนหนึ่งไม่ได้มาครับสรินเนี่ยคือ teaser ที่ปล่อยไปดูเป็นตัวร้ายมากๆเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือมันมีที่มาว่าแบบเพราะอะไรทำไมเขาถึงร้ายซึ่งเราเป็นคนนั้นที่เรารู้ว่าทำไมเขาถึงร้ายแล้วเราอยากใช้ความรักเนี่ยในการฮิวเขาในการเบรกเขาแบบนี้ครับคือเป็นหนุ่มแบบสุขุมเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่เข้าใจพยายาม support อยู่ข้างหลังสรินตลอดครับ
ครับส่วนผมรับบทเป็นนรพัฒน์นะผมเป็น คนที่หลงรักผู้หญิงที่ทำร้ายนางเอกแล้วก็ทำร้ายทุกคนครับแต่ว่าเพราะว่าเราเห็นความดีในตัวเขาและรู้ว่าทำไมถึงร้ายเราถึงพยายาม รักเขาเข้าใจเขา ก็จะเป็นคู่รักรุนแรงนิดนึงครับ
แต่ว่าโดยรวมเรื่องนี้คือดราม่าแบบ
ใช่ค่ะจริงๆมันก็คือเป็นเรื่องที่ทำให้รู้ว่าคือคนคนหนึ่งจะดีหรือจะเลวเนี่ยมันมีที่มาของความ ของกำเนิดจุดเกิดเรื่องว่าทำไมคนนี้ถึงร้ายทำไมคนนี้ถึงต้องยอมทนเพราะอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะ
ถ่ายทำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพร้อม on air พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ด้วยวัน
วันแห่งความรักใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศตอนถ่ายทำในกอง
สนุกค่ะสนุกเพราะว่าพี่ก็ได้ทำงานกับเด็กรุ่นลูก
ลูกพอค่ะลูกพอ
หันไปในกองคือไม่มีเพื่อนเลย ไม่เป็นไรก็เกี่ยวพวกนี้มาเป็นเพื่อนดีค่ะดี ได้ทำงานกับเด็กรุ่นใหม่ก็สนุกค่ะ
นะคะเป็นไงบ้างตอนบรรยากาศในกองตอนทำงานถ่ายทำ
ก็สนุกค่ะ แล้วก็แบบว่า
เหนื่อย
ท้าทายแล้วก็เหนื่อยตรงที่ร้องไห้บ่อยร้องไห้บ่อยเกิน
หรอ
จะร้องไม่ร้องอย่างนี้เลยจะร้องไม่ร้อง
น้ำตาแบบว่ามันหมดแล้วอ่ะแล้วยิ่งซีนแบบว่า คือมันซีนที่จะต้องเข้ากับแม่อย่างเงี้ยน้ำตามันไม่มีแล้วมันหมดแห้งแล้วอ่ะ
แม่ทำไงแม่หยิก
แม่แบบ ตาแดงห่อแล้วอ่ะก็คือแม่น้ำตาร้อง
ส่งพลังให้เขาแต่ว่าโอเค ถ้าเราส่งไปแล้วเขารับไม่ได้อะมันก็ตกใช่ไหมคะแต่เขารับได้ ก็ดีค่ะ ทุกคนมีพัฒนาการอยู่ ค่ะ
รู้สึกว่าตรงไหนหนักสุดของเรื่องนี้ตั้งแต่ละคนค่ะ
มันหนักทุกตรงเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นแนวตั้งใช่ไหมทุกตอนอ่ะ มันต้องสนุกอะค่ะ ทุกตอนมันต้องใช่ มันต้องแบบตื่นเต้นมันต้องมีไคลแม็กซ์นี้แล้วทุกคนก็จะอยู่ในของทุก ส่วนของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหนื่อยแชร์กันเหนื่อย
จากประสบการณ์นะแม่ระหว่าง ซีรีส์แนวนอนกับแนวตั้งมันแตกต่างมากน้อยแค่ไหน
คือ
การถ่ายทำการทำงาน
พี่ว่าการทำงานอะค่ะไม่ได้ต่างกันมาก แต่พี่ว่าความต่างอยู่ที่คนดูค่ะ คือซีรีส์ละครปกติมันจะเป็นภาพกว้าง มันจะถ่ายเยอะ มันจะเล่นเยอะ มันจะมี แบบ มีการ movement อะไรเยอะใช่ไหมคะ แต่พอเป็นแนวตั้งเนี่ยค่ะ ทุกอย่างมันกระชับ ทุกอย่างมันไว ทุกเดินเรื่องเร็ว ภาพกว้างไม่ต้องเยอะอะไรแบบนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ งานเราก็จะว่าเร็วขึ้นก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็เหนื่อยขึ้น เพราะว่ามันต้องเล่นมันต้องเล่นเต็มใช่ มันต้องเล่นเต็มที่ เพราะมันแคบอยู่ตลอดเวลา
แปลว่าเราต้องใส่หนักกว่าละครทั่วไป
ไม่อะค่ะ เราเล่นเหมือนเดิมเลยค่ะ เราเล่นเพราะว่าปกติเราไม่ได้แสดงอยู่แล้วอะค่ะ เวลาที่เราเล่นละครเราก็คือเราเข้าใจว่าเราต้องเป็นคนคนนั้นน่ะเนาะมันก็คือไม่ต้องเล่นเยอะไปกว่าเดิม ก็คือเล่นให้รู้สึกเหมือนเดิม แค่นั้นใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้มีความการทำงานแตกต่าง
ใช่ก็อาจจะแบบแค่ภาพกว้างภาพแคบอะไรแค่นี้
สนุกไหมฮะ
สนุก
สนุก
เป็นอะไรใหม่ๆแล้วมีใครรู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเราบ้างไหม
สำหรับผมอ่ะ
ยังไงครับ
ใหม่สำหรับทุกคน
ก็ใหม่เหมือนกันก็เป็นแนวตั้งเรื่องแรกเหมือนกันครับก็อย่างที่คุณแม่บอกก็ movement ก็น้อยกว่าแนวนอน timing ก็น้อยกว่าแนวนอน จังหวะกล้องหันปุ๊บเราต้องใส่เลยไม่มีโอกาสให้เราแบบ ดึงอารมณ์เลยเราต้องดึงตั้งแต่ก่อนกล้องมาอะไรประมาณนี้ครับใช่พอเราเล่นแนวนอนมันมาเยอะๆเราพอเจอแนวตั้งเราก็จะต้องมีการปรับตัว
ผมก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ คือเราก็ถือเป็นนักแสดง gen ใหม่เนาะแล้วก็ได้เจอพี่ดี้ปัทมาอะไรเงี้ย คือทุกฉากที่แกเข้าอะไรเงี้ยผมก็จะไปดูหลังกล้องตลอดไปดูแกเล่นตลอดมันเป็น
ตัง
<laughs> ไปดูโชว์สดเหรอ ใช่เรารู้สึกว่าแบบ มันทำให้เราใกล้ชิดอะแบบแนวตั้ง แต่ว่าบางครั้งคนก็จะอินว่าแบบว่าดาราสมัยก่อน หรือว่าดาราสมัยนี้จะต้องอยู่บนจอใหญ่ต้องอยู่บนอะไรแบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้แต่ละช่องเขาก็ทำมาช่องแนวตั้ง
ได้ในมือถือ
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าทำให้เราอ่ะได้ใกล้ชิดด้วย เราไม่จำเป็นต้องเบอร์ใหญ่เพื่อจะไปใหญ่เท่าเขาเพื่อไปขึ้นจอ แต่นี่คือแนวตั้งเราก็สามารถเจอแบบดาราที่แบบว่าเขาเป็นตำนานได้ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยครับ
ครับ
น้องเกลเป็นไงบ้างคะได้ร่วมงานกับแม่ดี้
ก็
ตำนาน
คือตอนแรกเจอครั้งแรกก็แอบกลัวๆนิดนึง
ใช่เพราะเราไม่ได้เวิร์กช็อปกันค่ะด้วยความที่ไม่มีเวลา
แม่หมายถึงว่าแม่ดูดุแต่ว่า พอได้แบบว่าเล่นด้วยกันอ่ะ แม่ใจดีมากแล้วก็แบบ แม่เอ็นดูเราด้วยแล้วแบบว่าแม่เข้าใจว่าเราก็ยังไม่ได้แบบว่าเก่งมากขนาดนั้นก็ช่วยแบบว่าสุดแบบสุดสุดๆเลยอะค่ะ
ครับ
ก็คือได้พี่สอน
ใช่คือแค่แววตาปุ๊บน้ำตาหนูไหลอ่ะ
ส่งจิตวิญญาณไปอย่างนั้นเลย
สิง
ครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างได้ร่วมงานกับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ก็คือพี่ดี้นะครับหรือว่าแม่ดี้ ผมก็เจอเขาแต่ในจอแต่ผมเด็กๆ แล้ววันนี้วันหนึ่งเราได้มาเล่นกับเขาแล้วค่อนข้างที่จะ กดดันนะครับ แต่ก็ ถือว่าเป็นบุญของลูกนะครับ
ค่ะ
แต่โดยรวมครับบรรยากาศในกองสนุกมาก
สนุกใช่ค่ะ
สุดท้ายเป็นไง
อ๋อค่ะปิงปิงนะคะดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่ดีนะคะคือในจอว่าสวยแล้วตัวจริงสวยกว่าแล้วก็หุ่นดีมากแอบถาม <laughs> พี่ดีออกกำลังกายหนักมากแล้วก็ ในซีรีส์เนี่ยค่ะเวลาที่จะเศร้าอะค่ะ พี่ดีจะมาสมมติว่า action ปุ๊บคือแบบตาเริ่มมาถ้าถึงตอนที่น้ำตาจะไหลคือพี่ดีจะตาจะมาแล้วอะคือจากที่เรากำลังเราต้องบิวอะแต่คือมีเขาส่งพลังมาเราก็ได้แล้วอะมันเหมือนแบบ magnet มันมาแบบนั้นเลยอะอันนี้
ผู้จัดการเรื่องหน้าต้องจ้างด้วยนะคะ ถ้าจะใช้งานขนาดนี้ค่ะส่งให้ทุกคนเลยค่ะ
เราคือแบบเราทำงานกับ professional มันเป็นแบบนี้ค่ะมันก็เลยไม่ต้อง take เยอะมันก็ช่วยแบบว่ากระชับเวลาได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็เหมือนมันตอบโจทย์ของซีรีส์แนวตั้งที่แบบพอถึงอันนี้จะต้องร้องไห้คือมันต้องร้องแล้วอ่ะคือมันใช่อ่ะมันดีมากๆเลยค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะไม่ได้ค่ะ
ก็คือพี่รู้สึกว่าอาชีพเรามันเป็นอาชีพที่สร้างความสุขให้กับคนดูนะคะ แล้วถ้าทุกคนแบบมีความพัฒนาเล่นได้ดีขึ้น คนดูก็ได้กำไรก็แค่นั้นเอง แล้วพี่ก็อยากจะให้น้องๆในวงการ ได้ก้าวเข้าไปยืนอย่างเต็มตัว แล้วก็มีฝีมือที่ดีไปเรื่อยๆค่ะ
สุดท้ายฝากปานดวงใจ Signature หน่อยค่ะว่าฉายวันพรุ่งนี้แล้วด้วย
ใช่
ครับก็ฝากปานดวงใจ Signature ด้วยนะครับ ผม on วันวาเลนไทน์เลยเวลา1 ทุ่มตรงนะครับ ทุกแพลตฟอร์มพิมพ์คำว่าปานดวงใจ Signature นะครับ มีทั้งหมด 8 EP ครับ
ครับผม
ฝากเลยลูก
อะไรกันเกล
ก็
เรื่องแรกของหนูฝากหนูด้วยนะคะ
ก็ยังไงก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง
ปานดวงใจ
Signature ด้วยนะคะ on air พรุ่งนี้นะคะสำหรับคนใครที่โสดไม่รู้จะไปไหนก็ดูที่
ดูซีรีส์
บ้าน
ไป
ได้นะคะหรือว่าคนมีคู่หรือไปดินเนอร์อะไรกันก็สามารถดูได้เหมือนกันนะคะเพราะความรักแต่ละรูปแบบเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริง
ใช่
ๆ คือสังคมไทยมันเป็นแบบนี้จริง ๆ คือเหมือนสะท้อนเขาเรียกอะไร
สะท้อนชีวิตของทุกคนนะคะ ใช่ค่ะ
ต้องเตรียมทิชชู่ไว้กี่แพ็คคะ
คือมันจะเป็นอารมณ์แบบว่า เดี๋ยวอารมณ์ไบโพล่าเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวแบบ
มันก็จะมีหลายโหมดไงเหมือนมีหลายโหมดใช่ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนได้มีความสุขใช่กับการดูซีรีส์ของเรา แล้วก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะคะ 8 EP รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังค่ะ
ติดตามได้ที่ดูได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
แพลตฟอร์ม YouTube TikTok หรือทุกแพลตฟอร์มเลยก็ได้ครับ พิมพ์คำว่าปานดวงใจ Signature ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปชมกันนะครับผู้ชมค่ะ
ขอบคุณค่ะ